518 กระบอก แยกเป็นปืนที่มีทะเบียน 315 กระบอก ปืนไม่มีทะเบียน 203 กระบอก เครื่องกระสุนปืน 711 นัด จำนวนปืนทั้งหมดที่เราตรวจยึดได้ เราได้ทำการยิงเก็บหัวกระสุนไว้ทั้งหมด นะครับ เพื่อเปรียบเทียบกับคดีเก่าๆที่ผ่านมานะครับ หรือเก็บไว้เป็นหลักฐาน เมื่อครั้งต่อไป มีเหตุก่อเหตุการใช้อาวุธปืน เราจะได้มีพยานหลักฐานเก็บไว้หมด ตอนนี้เรารู้ชื่อเจ้าของปืน ผู้ครอบครองปืน นะครับ ในส่วนปืนที่ถูกกฎหมายนะครับ เรามีการเก็บหัวกระสุนปืน เก็บ DNA เก็บลักษณะของปืนไว้ทั้งหมดนะครับ ถ้าเมื่อใดไปก่อเหตุอีก เอาปืนกระบอกนี้ก่อเหตุอีก เรามีข้อมูลหมด คนที่ เอายาเสพติดมาขายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ โดยการ ยุทธวิธีต่างๆนะครับทำการสืบสวนขยายผล จนทราบแน่ชัดว่าใครเป็นผู้ขาย ใครเป็นผู้ขาย ใครเป็นผู้ค้ารายย่อย ก็ทำการออกหมายจับทำการสืบสวนติดตามจับกุมนะครับ และทำการขยายผลเพื่อทำการยึดทรัพย์ นะครับและมาตรการ ผู้สมคบต่อไปนะครับ จากการ ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ผลการดำเนินการ เกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับ เราดำเนินการจับกุมคดีอาวุธปืน ผลการจับกุม 571 ราย ได้ดำเนินการสั่งการให้ทุกหน่วยนะครับทุกพจว ทำการระดมกวาดล้างตั้งแต่วันที่ 22 สิงหา ที่ 22 กรกฎาคมจนถึงปัจจุบันนะครับ โดยประกาศ เป็นยุทธการปราบไพรี ประกาศสงครามกับยาเสพติดนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ เป้าหมายเรา ขุดคุ้ย ผู้เสพยาเสพติดจากทุกชุมชน ทุกตำบลหมู่บ้าน ให้พบหาให้พบบอกตำรวจทุกคนไปหาให้พบใครเสพ เอาเป็นผู้ป่วยนำสู่ระบบการบำบัดฟื้นได้รวดเร็วและง่ายขึ้นนะครับ ส่วนในปืนที่เป็นปืนผิดกฎหมายปืนไม่มีทะเบียนปืนเถื่อนมีการแปรสภาพ นะครับ เรายึดหมดนะครับแล้วก็ดำเนินการกับ ผู้ครอบครองอย่างเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ ดำเนินการในอัตรา กฎหมายในอัตราโทษสูงสุดนะครับ ต่อไปเป็นคดีการพนันจับกุม737รายผู้ต้องหา922คนคดียาเสพติดจับกุม 1,580 ราย ผู้ต้องหา 1,593 คน แบ่งเป็นยาบ้าจำนวน 439,389 เม็ดยาไอซ์ 151.890 กรัมเคตามีน 35.8 กรัมนะครับความผิดเกี่ยวกับสถานบริการ จับกุมสถานบริการที่เปิดโดยไม่รับอนุญาต104 รายผู้ต้องหา103 คน คดีประเภทความผิดตามพรบคนเข้าเมือง แรงงานต่างด้าว จับกุม501 รายผู้ต้องหา502 คน คดีค้างเก่าบุคคลตามหมายจับเราทำการจับกุมตามหมายจับค้างเก่าจำนวนทั้งสิ้น 1,138 รายผู้ต้องหา 1,094 คน คดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีจับกุม666 ราย ผู้ต้องหา662 คน ครับตำรวจภูธรภาค 1ได้สนองนโยบายของรัฐบาลและของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการดูแลพี่น้องประชาชนโดยการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมระดมประชาชน ลดปัญหาความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และก่อให้เกิด ความสงบเรียบร้อยนะครับและขอความร่วมมือจากภาคประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถมีส่วนร่วมในการช่วยสังคม แจ้งเบาะแสการกระทำผิดตามกฎหมายผ่านทาง สถานีตำรวจทุกสถานีนะครับและหมายเลขโทรศัพท์สายด่วน191นะครับถ้ามีข้อมูลเบาะแสสามารถกด191แจ้งได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับ โดยข้อมูลของผู้แจ้งเราจะถูกทางฝ่ายเราเก็บไว้เป็นความลับนะครับ กลุ่มนักเรียนตีกันนิยมใช้พวกปืนพวกนี้นะครับ วัยรุ่นใช้ปืนพวก ผลิตเอง โรงน้ำแข็งพันล้านอันนี้จะขายจะตั้งอยู่ในพื้นที่ของสภ.อำเภออุทัยจังหวัดอยุธยานะครับก็มีการ ทางร้านพันล้านเนี่ยก็เข้ามาขายในพื้นที่ ของเมืองนะครับแล้วก็มีการขายตัดราคากัน ก็กระทบกระทั่งกันระหว่าง เด็กๆนะครับที่ส่งน้ำแข็งกันในเขตเมืองเนี่ยกันมาหลายครั้งนะครับส่วน ที่บอกมันมีทางกำนันนะฮะท่านก็ ดูแลในพื้นที่เขตเมืองอยู่นะครับท่านก็ ให้ความสนใจในคดีนี้นะครับแล้วก็ ไป คอยเจรจาคอยจะไม่ให้ทั้งสองฝ่ายทะเลาะกันนะครับ ส่วนในเมื่อวานนี้ล่าสุดนะครับจากการสอบสวนเราทำการจับกุม ผู้ต้องหาได้ทั้งหมด13 รายนะครับยึดอาวุธปืนได้6 กระบอกนะครับ ก็ ครับ
เรามีการตรวจสอบข้อเท็จจริงยังไงบ้างครับ เห็นบอกว่ามี ผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วย อันนี้คือการเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยด้วยเหตุใดครับท่าน
ผมนำเรียนอย่างนี้เบื้องต้นนะครับ คดีนี้เนี่ยเกิดจากการขัดแย้ง กันระหว่าง โรงน้ำแข็งสองโรงนะครับโรงน้ำแข็งอโยธยาเป็นโรงน้ำแข็งที่ขายน้ำแข็งในเขตเมืองนะเขตเมืองอยุธยานะครับส่วน ศูนย์ใช้ขนาด9 มม.นะครับ อันนี้ก็จะ เป็นปืนลูกซองสั้นก็นิยมกันอย่างแพร่หลายอันนี้ปราบไม่หมดไม่สิ้นนะครับเราได้ทำการ ตรวจปราบต่อไป ตอนนี้ทางตำรวจภูธรภาค 1ได้สั่งการ ทุกพจวแล้วนะครับทุกจังหวัดนะให้ไปควานหาแหล่งผลิตนะครับ จับกุมให้ถึงต้นตอนะครับพวกอาวุธปืนเถื่อนทุก ชนิดต่างๆพวกนี้นะครับ ท่านรอง มีท่านใดสอบถามเพิ่มเติมเชิญครับ จะได้เข้ามาตรการในการ ตรวจสอบยึดทรัพย์ต่อไปนะครับเราก็ทำให้ถึงที่สุดครับ ให้พี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดอยุธยาให้เกิดความมั่นใจต่อไปแก๊งแบบนี้ต้องไม่มีพกอาวุธ กันเพ่นพ่านไปมาไปบ้านในเมืองนี้ไม่ได้ นะเจ้าที่ตำรวจผมถึงได้บอกเมื่อกี้ ว่าเราระดมแล้วเราทำอย่างต่อเนื่องนะครับมีการตั้งสั่งให้ทุกโรงพักมีการตั้งจุดตรวจ นะครับด่านตรวจทั้งด่านจราจรและด่านการป้องกันทั้งวันและกลางคืนก็ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนที่ผ่านมาถ้าพบด่านขอให้ความร่วมมือพี่น้องตำรวจที่อยู่ในด่านจะชี้แจงท่านว่าขณะที่มีความเหตุการณ์สวนของฝ่ายพนักงานสอบสวนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับจะยังไงจะนำเรียนให้ทราบต่อไปภายหลังนะครับ
เราต้องตรวจสอบบุคคลที่มากับกำนันคนนั้นด้วยไหมฮะเห็นบอกว่าก็มีการพกพาอาวุธปืนด้วย
ดำเนินคดีหมด นะครับ โดนดำเนินคดีหมดทุกคนทั้งสองฝ่ายเลยนะครับตรวจยึดปืนได้ก็ถูกดำเนินคดีหมดทุกคนใครเป็นเจ้าของปืนใครนำปืนเข้ามาก็ถูกดำเนินคดีหมดนะครับเบื้องต้นก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีคือพยายามฆ่านะครับกลุ่มที่ใช้อาวุธปืนยิงและมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ข้อหาต่อไปก็คือการนำอาวุธปืนเข้ามาที่สาธารณะการใช้ปืนการยิงปืนที่สาธารณะนะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ก่อความชุลมุนถ้าเข้าถึง กลุ่มเนี่ยก็ได้ดำเนินการกับท่านผู้ว่าอย่างใกล้ชิดนะครับใครที่มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ว่าฝ่ายใดก็ต้องถูกดำเนินการไปนะครับ
เราได้ทำการตรวจสอบแล้วใช่ไหมครับว่าเราไม่ได้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ได้มีการละเลยหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลกวดขันสถานบริการ
ไม่มีครับเป็นนโยบายของทางท่านผบ.ตร.นะสั่งให้ เข้มข้นนะฮะทางผมทางกองบัญชาการตำรวจภูธรทางภูธรภาค 1เราก็สั่งการไปถึงโรงพักให้มีมาตรการเข้มข้นในเรื่องสถานบริการ มานานแล้วนะครับแล้วมีการตรวจทั้งหมดนะครับตรวจความถูกต้องตรวจใบอนุญาตห้ามเปิดเกินเวลาห้ามมีเด็กเข้าไปห้ามมียาเสพติดนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่มการตรวจมาตรการความปลอดภัยด้วยในเรื่องของ การ ก่อสร้างช่องทางหนีไฟ ประตูทางเข้าทางออกนะครับโดยทำร่วมกับ นี่ อันนี้วัยรุ่นชอบ ส่วน อย่างนี้ลูกโม่ นะครับ เลียนแบบชาวรัฐแต่เป็นจริงๆเป็นปืนบีบีกัน แล้วก็มาดัดแปลงลูกโม่ นะครับ ให้ใส่ลูกขนาด.38ได้ อันนี้ปืน ของเล่นบีบีกันนะครับ 6 นัด เห็นไหมของแข็งของแข็งแต่ใช้ยิงได้ อันนี้เรายึดทำลายหมด
สรุปที่อยุธยานี่มี6กระบอก
6 กระบอก ครับ
3 คน
ไม่มีผู้ต้องหา13 คน กำนันผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ในกลุ่มผู้ต้องหาด้วย
ก็โดนแจ้งความด้วย
เข้าบ้านครับ
ผมกระบอก
เข้าบ้านครับ
อีโบเนี่ย
อันตรายมาก
อันนี้อันตรายมาก
ตอน
นี่
ได้เลย
จอยิงอ่ะพก นี่พกใส่กระเป๋าไปอย่างเงี้ย โอ้โห สบายมากเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นเราตรวจค้นหมดครับเด็กๆเจอด่านแล้วตรวจหมดแล้วก็เข้าโรงเรียนเนี่ยไปค้นในสถาบันด้วย
แต่ที่อยุธยานี่6กระบอกคือจากทั้งสองฝั่งนะครับ
จะฝั่งละ3ฮะ
ฝั่งละ3กระบอก
ครับแต่ปืนเขาถูกต้อง
เอาเลยไหมเพื่อไอ้กระบอกนั้นที่มันเขียนว่าฆ่าผู้อื่น
นี่ เปลี่ยนลำกล้อง
ครับ ครับครับครับ ผบนั่งเหรอครับ
ครับใครนั่งแทนก่อนนะ
ครับครับ
มีใครนั่งอยู่ป่ะ
ไม่มีที่เดียว
ระหว่างคู่กรณีทั้งสองฝ่ายอย่างไรครับต่อไป
ตอนนี้เราเอ็กซเรย์ทั้งกลุ่มหมดนะทั้งสองฝ่ายว่ามีใครมีเครือข่ายยังไงบ้างนะครับทั้ง เกี่ยวกับเรื่องโซเชียลผมที่นำเรียนนะฮะถ้าตรวจพบว่ามีการรวมกลุ่มกัน แล้วรวมกันเป็นอั้งยี่ซ่องโจรแล้วได้ดำเนินการหนักขึ้นนะครับ
ท่านครับขออนุญาตเรียนสอบถามเรื่องในพื้นที่ของปทุมธานีหน่อยครับวันนี้เนี่ยมีผู้ไปร้องเรียน นะครับว่ามีผับเนี่ยเปิดเกินเวลาในพื้นที่คลอง6แล้วก็มีเยาวชนเข้าไปใช้บริการ ชื่อผับเช็คอินซิกเนเจอร์นะครับ ขณะนี้เราพอมีข้อมูลไหมครับ
ตอนนี้ท่านผู้ว่าสั่งปิดสถานบริการนี้เด็ดขาดไปแล้วนะครับแล้วก็อะไรที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือใครที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยทาง จังหวัดปทุมนะครับทางพจว.ทางเจ้าที่ตำรวจทางปทุมเนี่ย